สบายดี่อเมพี่น้องมาพบกับสองซาคูกันหน้าอีกตัวหนึงมันนี้ซาคูจะเป็นเมื่อบ้นเสาซาคูกรได้มาเกี่ยวเขาทีบ้านยมบเรีวอาทิตกนเนาะอฟเมเสาร์มันตีเทามาเกี่ยวตัวหนึงมันนี้เขาก็มาเกี่ยวอีกฝากกดติดตามแนส่องยูทูบแม่าคูนี่ด้วยเี่น้องเลิอเยบบ้านให่เบิ่งเสาในหน้องเลยตีดู ปลเบางแห่พี่น้องเอ้อบางแห่งเขาเนี่ยปวดปะส,ปะสมกับเือก<ว>พื้นน่ะร้ายกว่าเขาอีกใค้น่าหายบ้างใครไงแต่วเขาหมดวัตถุดิบพวนให้นี่แต่ห้าวกับเกลียวเสียดายมันเนาะแล้วห้วาวกับเบื้องผับบรรยากาศของทุ่งแม่นาะทามเ้อะพี่น้องเ้อะ อากะเมื่อนี้ก็ได้จ้างพี่น้องบันไกเ่เลือนเคียงก็บันบึงว่บึงว่เบึงใจเป็นกระด้มากเกี่ยวเขาสวยขาถาบึงวาเป็นสระด้หำเงินกระดเมื่อนี้ค่ะจ้างเนี่เอไปบึง ลุ่มกระทุกแต่รุ่มาซอยก็ได้ซอยซุนเฮียนกับเอาอยู่เบื้องนะห้อยไลยอยู่เช้ป้ายมาสุดเดบเบิง้งอ,อยู่เบื้องนะห้อยลยอยู่เชาเหียอยู่จ่านี่ เงินอยู่น้อพี่น้องเกี่ยวขอเรียนปาะธานเกี่ยวกรรนึ่งเลยได้อยูซ้ำว่าลมก็แห้งแห้งเหมือนี่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาจะบายๆเกืองสองมุ่งย่างแล้วนะความห่างของปวนเขา่าใครเนตแต่ว่ายังไหนริมฟังเสียงลูกพี่น้อง มาสานปานหน้าผู้ตรงผู้แม่แม่นหน้าปากมาทางพื้นตัวกันได้เด้อเฮาเด้อมันดุกขีตุ้มเนาะอ่ะพูดไปอ่ะจบไปดีนะแม่เอไหมสบไยดีจะไปดีเพอสบายดีพ่อไจะไปดีเอเวนนะฮะห้อยไวปรัตนเบื้องนี้ชิคไข่แน่น้อยเบื้องนี้ก็ชิคไข่แน่คอนทีแน่ตอนตัวเกี่ยวบางสา ดียว่าจะอีะทายอยู่เดีนี้ฮะนันดวจะทายอยู่นี่ดิอยากทายหอยหอยนี่ก็ไปเบื่อให้ดิหอยนี่นี่เบิ้ลดูหอยนี่ฮะเปิด้อมาดียางเงี้ยไปบอกคุ้มบมาถ้าบุี อ้อวอะย่าพอนเขาฮะปู่มี่ก็ซื้อไวหวอะไรจังอาพี่น้องเลยเต็นผ่าบรรยากาศทงไฮตรงหน้าแล้วเขามาถามรูปกันบาคาแห้งคาแห้งดูเล่าเท่าไรเด่นี่ฮะปุเมียนบาให้หน่อยได้พี่น้องให้หน้าบ้ากันไง เป็นเขาได้คือหลายค่ะเ,เ,ขเขานะเขาเขานะเขาออากระนี้แขงพี่น้องเอ,อ้ยใบเซนปูนบใส่ปุยธรำมาสา่าแห้งอยียทั้งอื่นมาหน้าปีหนะน้าถามนี่ทั้งบดิส่ปูนบดใไ่ปุยแบบบดิมีซานแบบมานี้เลยมีแต่แบบธรำมาส่ดจุเล่นโบโงเมพี่น้องแบบแบบเลยแนะนาเต็มแต่ปูปลาแน่ๆมีแต่วงเก่าเคนปะอันไรน้หน้อย เห้อยหนอนอันนี้ห่อเอิญมาห้อยจูบเนาะอันนี้เนาะจูบจูบู่ฟังอื่นอื่นได้จูบอันนี้ห่อเอิญมาห้อยห้อยสรีอันไปช่วยเีลือเที่ยวเที่ยวเที่ยวขาแห้งเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เด้อขาแห้งไปละแสนก็ไปสองหมื่นกีบรวมเป็นเงินบาทก็สิ่ประมาณสองร้อยบาทเนาะแต่ประกะประมาณหานึ่ห้าสิบหรือสองร้อยนี่แหละเกือบสองร้อยนี่เด้อนี่เด้อแม่เพิ่งมากเกี่ยวข้าวโซยอันนี้ นี่นี่สองคนผมพัวผมเมียพัน่า <c oughs> นี่เด้อหน้าเขาก็ยังบุเร่อมอื่นให้เพันมาซอยอีกมือหนึ่งฝากขอบอกขอบใจสำหรับ FC ซสองซัวคู่บานหน้าลายลายสำหรับกิมนี้ลาไปก่อนเด้อขอลาไปก่อนขอบใจขอบใจ,บใจมื่ออื่นพอกันอีกข้ามือออื่นนี่ <c oughs>